ค่ะต้นนี้เขาออกดอกแล้วนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม แต่สูงมากเลยค่ะพริกต้นนี้ กำลังออกดอกติดลูกแล้วก็มีนะคะ เห็นไหมคะ ติดลูกนี่ค่ะ ติดลูกแล้ว ต้นนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เขียวงามมากเลยค่ะ โหคุณผู้ชมดูมดสิคะ วิ่งเร็วมากเลยค่ะ แทบจะไม่เห็นเลยค่ะ มด เขาจะมา อยู่ในต้นพริกของแม่ปานนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม เราต้องใส่ปุ๋ยละมั้งเนี่ย กันมดกันแมลงนะคะ พริกแม่ปานก็กำลังออกดอกค่ะ เต็มเลยค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม แต่มดเขามาไต่ ตามยอดพริกค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องกำจัดแล้วนะคะ นี่ก็ใกล้จะออกดอกแล้วค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม มดก็มาเพียบเลยค่ะ วิ่งเร็วมากเลยค่ะคุณผู้ชม มด เต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ออกดอกแทบทุกต้นเลยค่ะพริกแม่ปาน แต่ต้นนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามากำจัดมดกันนะคะวันนี้ ค่ะแล้วเรามาใส่ขี้เถ้าถ่านนะคะ ก็ไล่หนอนไล่แมลงนะคะ ไล่มดค่ะ กำจัดได้นะคะ ปุ๋ยขี้เถ้าถ่านนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะ และเราก็มาใส่เลยค่ะผงขี้เถ้าถ่านนะคะ ใส่เลย โรยรอบๆเลยนะคะ โดยรอบๆเลย ใส่ช้อนสองช้อนก็ใส่ไปเลยนะคะ มีประโยชน์ด้วยค่ะทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะ ไล่มดไล่แมลงด้วยค่ะ ไม่ให้มากัดกินใบของเรานะคะดอกเราก็กำจัดไว้ก่อนนะคะ ใส่ต้นนี้ด้วยค่ะ ต้นพริกแม่ปานมีหลายต้นนะคะ แม่ปานก็จะใส่แทบทุกต้นเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่เลย ต้นนี้กำลังงามเลยค่ะ งามมากด้วยนะคะแม่ปานก็จะใส่เลยนะคะโดยรอบๆเลยนะคะ ไม่ให้มดมาไต่ตามใบเขานะคะตามยอดเขาเลยแต่ต้นนี้แม่ปานปลูกใส่กระสอบนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ปลูกใส่กระสอบเขายังไม่ทันออกดอกเลยค่ะกำลังแตกยอด และแม่ปานก็จะใส่ป้องกันไว้ก่อนนะคะ เราป้องกันไว้ก่อนไม่ให้เข้ามานะคะมด เยอะมากเลยค่ะ วิ่งเร็วด้วยนะคะไต่เร็ววิ่งเร็วด้วยค่ะ และเราก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะ วันวันเว้นวันถ้ารดเดี๋ยวเขาก็ละลายไปกับดินนะคะ ก็กลายเป็นปุ๋ยนะคะผงขี้เถ้าถ่านทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะมะเขือแม่ปานก็กำลังจะออกดอกนะคะมะเขือเจ้าพระยานะคะต้นนี้ ปลูกใส่กระสอบค่ะนะคะนี่เหมือนกันค่ะกำลังออกดอกเต็มเลย สวยด้วยค่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ